สปอยล์นิยาย ABO เรื่องใต้เงากระต่ายขาว ตอนพิเศษ ของขวัญปีใหม่ที่มีลมหายใจ ลมหนาวพัดผ่านกระจกหน้าต่างคอนโดหรูใจกลางเมือง แสงไฟระยิบระยับจากตึกระฟ้าด้านนอก บอกให้รู้ว่าคืนนี้คือคืนส่งท้ายปี แต่ภายในห้องนั่งเล่นกลับมีเพียงแสงสลัวจากเปลวเทียนหอม และไฟประดับต้นคริสต์มาสที่ยังไม่ได้เก็บ เก้าโถนั่งขดตัวอยู่บนโซฟา ใส่ชุดสเวตเตอร์ตัวโคร่งสีครีม ในมือถือแก้วโกโก้ร้อน แต่แผ่นหลังกลับพิงอยู่กับอกแกร่งของเซินหลาง ที่นั่งซ้อนหลังเขาอยู่ ปีหน้าคุณอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เก้าโถเอ่ยถามพลางแหงนหน้ามองคนข้างๆ เซินหลางไม่ได้ตอบทันที เขาใช้คางเกยไหล่เกาโถ สองแขนโอบรัดเอวบางไว้หลวมๆ ไม่อยากทำอะไรเป็นพิเศษ แค่อยากให้ทุกอย่างเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหรอ อืม ใช่ มีนายตื่นมาข้างๆ มีนายให้หึงตอนเช้า และมีนายให้กอดตอนกลางคืนแบบนี้ เซินหลางพูดเสียงต่ำพลางกดจูบที่ซอกคอขาวเบาๆ จนเกาโถหดคอหนีด้วยความสยิว คุณนี่นะ นึกว่าจะขอให้ธุรกิจรุ่งเรืองซะอีก เกาโถหัวเราะเบาๆ อ่ะจริงสิ ผมมีของขวัญให้คุณด้วย เกาโถพยายามจะลุกไปหยิบกล่องของขวัญที่เตรียมไว้ แต่แขนหนาเขากลับรัดแน่นขึ้น ไม่ต้องไป เซินเหวินหลางสั่งสั้นๆ สายตานิ่งสนิท แต่แฝงความใน ฉันได้ของขวัญแล้ว เก้าโถขมวดคิ้ว ผมยังไม่ได้หยิบมาให้เลยนะ เซินเหวินหลางเลื่อนมือจากเอวขึ้นมาเชยคางเกาโถ ให้หันมารับสัมผัส ก็นั่งอยู่นี่ไงของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดของฉัน ใบหน้าของเกาโถเปลี่ยนเป็นสีรูปพีทันที คุณเริ่มเลี่ยนอีกแล้วนะวันหลัง ไม่ชอบเหรอ เขาถามพลางจ้องลึกเข้าไปในดวงตาราวกับจะสะกดจิต ชอบครับ เกาถูพึมพำเสียงแผ่ว ยอมจำนนต่อสายตาคู่นั้น แต่ผมเตรียมเสื้อไหมพรมไว้ให้คุณนะ กะว่าจะให้ใส่พรุ่งนี้ไปไหว้พระด้วยกัน เสิ่นเหวินหลาง พลางยิ้มมุมปาก เสื้อตัวนั้นเอาไว้ใส่ทีหลัง คืนนี้ฉันอยากแกะของขวัญชิ้นนี้ก่อน พูดจบเขาก็ช้อนตัวเกาถูขึ้นแนบอกทันทีจนคนในอ้อมแขนหลุดอุทานด้วยความตกใจ เกาถูรีบโอบรอบคอเขาไว้กันตก เหวินหลางจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ จะรอนับถอยหลังก่อนไหม เสิ่นเหวินหลางพางก้าวสม่ำเสมอตรงไปยังห้องนอนพางก้มลงกระซิบข้างหูด้วยเสียงที่ทำให้ใจของเกาถูสั่นสะท้าน เราไปนับถอยหลังกันบนเตียง นายเริ่มนับหนึ่งพอถึงสิบเมื่อไหร่ ฉันจะทำให้นายลืมไปเลยว่าปีนี้สิ้นสุดที่ตรงไหน เกาถูซุบหน้ากับอกแกร่ง พึมพำเสียงอู้อี้ คนเอาแต่ใจ เฉพาะกับนายคนเดียว เสิ่นเหวินหลางตอบทิ้งท้าย ก่อนจะปิดประตูห้องนอนลง พร้อมกับเสียงพลุไฟแรกของปีใหม่ที่เริ่มจุดประกายบนท้องฟ้าด้านนอก เสิ่นเหวินหลางวางเกาถูลงบนเตียงอย่างเบามือ แต่ร่างกายของเขาตามลงมาทาบทับทันที โดยไม่เปิดโอกาสให้คนใต้ล่างได้พักหายใจ กลิ่นน้ำหอมจางๆของเสิ่นเหวินหลางผสมกับกลิ่นเทียนหอมที่ติดตัวมาทำให้เกาถูรู้สึกมึนเมาตั้งแต่นาทีแรก ไหนบอกว่าจะแกะของขวัญไงครับ เกาถูประท้วงเสียงแผ่ว มือเรียวดันอกแกร่งไว้หลวมๆ แกะแบบนี้ ผมใจคอไม่ดีเลย เสิ่นเหวินหลางจับข้อมือทั้งสองข้างของเกาถูตึงไว้เหนือศีรษะด้วยมือข้างเดียว สายตาคมกริบกวาดตามองคนใต้ล่างที่สวมเสื้อสเวตเตอร์ตัวโคร่งจนเห็นไหปลาร้าขาวนวล ของขวัญชิ้นใหญ่ขนาดนี้ต้องค่อยๆแกะ เขาตอบเสียงต่ำพลางใช้มืออีกข้างหลังชายเสื้อสเวตเตอร์ขึ้นมาช้าๆ เริ่มจากถอดกระดาษห่อของขวัญออกก่อน สัมผัสจากปลายนิ้วเย็นของเสิ่นเหวินหลางที่ลากผ่านผิวหนังหน้าท้องทำเอาเกาถูสะดุ้งจนตัวโยนเหวินหลาง เงียบก่อนเสิ่นเหวินหลางก้มลงมากระซิบพลางถอดสเวตเตอร์ตัวนั้นออกไปให้พ้นทาง ปีใหม่นี้ฉันไม่อยากให้ใครได้รอยยิ้มของนายนอกจากฉัน และฉันอยากเห็นแค่ตอนที่นายอยู่ใต้ร่างฉันแบบนี้ เขาเริ่มแกะ ต่อด้วยริมฝีปากกดจูบหนักๆลงบนไหล่เนียน ที่เขาเคยย้ำว่าเป็นรอยของเขาเมื่อตอนเช้า ความหึงหวงที่สะสมมาตลอดวัน ถูกเปลี่ยนเป็นแรงอารมณ์ที่รุ่มร้อน เก้าถูคางในคอ ขยำผ้าปูที่นอนแน่นเมื่อสัมผัสร้อนรวก ลากผ่านยอดอก คุณมันคนเจ้าเล่ห์ แล้วรักไหม เสิ่นเหวินหลางเงยหน้าขึ้นถาม แววตาที่เคยนิ่งสนิทบัดนี้ฉ่ำเยิ้มและเต็มไปด้วยความต้องการที่ปิดไม่มิด เก้าโถลอบหายใจถี่ใบหน้าแดงซ่านจนถึงใบหู เขาโน้มคอสามีลงมาใกล้ก่อนจะกระซิบตอบ รักครับ รักที่สุดเลย คำตอบนั้น เหมือนการปลดล็อกสลักสุดท้ายเสิ่นเหวินหลางไม่ปล่อยให้เวลาเดินไปเปล่าประโยชน์ เขาครอบครองริมฝีปากของเกาโถอย่างลึกซึ้งและเอาแต่ใจ เสียงพลุที่ดังสนั่นหวั่นไหวอยู่ด้านนอกถูกกลบด้วยเสียงลมหายใจที่สอดประสานกัน ในค่ำคืนที่เข็มนาฬิกาเคลื่อนผ่านเลขสิบสองเสิ่นเหวินหลางแสดงให้เกาโถเห็นว่าของขวัญชิ้นนี้มีค่าสำหรับเขามากแค่ไหน และเขาจะใช้มันอย่างคุ้มค่าตลอดทั้งคืนจนถึงเช้าวันใหม่ คุณไม่ออกไปข้างนอกเหรอครับ วันนี้วันปีใหม่นะ เก้าโถถามขณะซุบหน้ากับอกอุ่น ไม่อยากไปไหนทั้งนั้น เสิ่นเหวินหลางตอบพลางลูบแผ่นหลังเนียนผ่านเนื้อผ้าเบาๆ อยากอยู่กอดของขวัญของฉันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ใครจะมองนายผ่านหน้าจอ หรือส่งข้อความมาหาฉัน ไม่สน เพราะตอนนี้ตัวนายอยู่กับฉัน เก้าโถหลุดหัวเราะ ยังไม่เลิกหึงเพื่อนร่วมงานคนนั้นอีกเหรอครับ หึงหึงตลอดไปนั่นแหละ ส่วนหลังยอมรับหน้าตาย ปีใหม่นี้ฉันขอแค่อย่างเดียว ขออะไรครับ อย่าไปน่ารักใส่ใครนอกจากฉัน เพราะฉันหวงจนจะบ้าอยู่แล้ว เก้าโถเงยหน้าขึ้น จูบปลายคางสามีเบาๆ เป็นการสัญญาก่อนจะหลับตาลงรับไออุ่น ครับ ผมจะเป็นของขวัญของคุณแค่คนเดียว ตลอดปีและตลอดไปเลย นั้นฉันให้ของขวัญนายต่อนะเกาถู พอกล่าวจบประโยคนั้น ก็ทำเอาเกาถูที่กำลังจะเคลิ้มหลับถึงกับเบิกตากว้าง สัมผัสได้ถึงรังสีบางอย่างที่เปลี่ยนไปในอ้อมกอดนี้ ส่วนนางไม่ได้แค่กอดปลอบแบบเมื่อครู่ แต่เขาก็ชับปุ้งแขนแน่นขึ้น จนแผ่นหลังของเกาโถแนบชิดกับอกแกร่งที่เริ่มร้อนเผาขึ้นมาอีกครั้ง พอแล้วครับเหวินหลาง เมื่อกี้คุณเพิ่งบอกผมว่าจะปฏิบัติผมไม่ใช่เหรอ เก้าถูประท้วงเสียงหลง พยายามขยับหนี แต่ก็เหมือนลูกแมวที่ถูกราชสีห์ตะปบไว้ด้วยอุ้งเท้าหนา ก็กำลังจะปฏิบัติอยู่นี่ไงเสิ่นเหวินหลางกระซิบชิดใบหู เสียงทุ้มต่ำนั้นสั่นคร่า ของขวัญของฉันปีนี้มีหลายชิ้น และชิ้นต่อไป ฉันตั้งใจจะให้รางวัลกับนายอย่างหนัก ที่ยอมตามใจฉันมาตลอดคืน มือหนาเริ่มซุกซนไม่อยู่สุข เขาละจากการลูบหลังเปลี่ยนมาลากไส้อยู่แถวเอวบาง และเลื่อนต่ำลงไปจนเกาถูต้องสะดุ้งตัวยง คุณมันคนเจ้าเล่ห์ไหนบอกว่าสงสารที่ผมลุกไม่ขึ้น ลุกไม่ไหวไง เก้าถูหน้าแดงแป๊ด หันไปมองค้อนใส่สามีตาเขียว เสิ่นเหวินหลางยิ้มมุมปาก สายตาที่เคยนิ่งขรึมบัดนี้เต็มไปด้วยความเจ้าชู้ยักษ์แบบที่เกาถูรู้ดีว่าหนีไม่พ้นแน่ๆ ฉันสงสารที่นายลุกเดินไม่ไหว เพราะฉะนั้นนายก็ไม่ต้องลุก นอนอยู่บนเตียงเฉยๆ แล้วรับของขวัญจากฉันก็พอ เหวินหลาง คำประท้วงถูกกลืนหายไปในลำคอ เมื่อเสิ่นเหวินหลางพลิกตัวขึ้นมาทาบทับ และมอบจูบที่ร้อนแรงกว่าแสงแดดวันปีใหม่ข้างนอก นั้นเสียอีก เขาจูบอย่างทนุถนอม แต่หนักแน่นเป็นการย้ำเตือนว่า ไม่ว่าปีไหนๆ เกาถูก็ต้องเป็นของเขาเพียงคนเดียว ในใจของเกาถูได้แต่คิดอย่างอ่อนใจปนเปี่ยมสุขว่าปีใหม่นี้สงสัยเขาคงไม่ได้ออกไปเห็นโลกภายนอกจริงๆเสียแล้ว หลังจากของขวัญชิ้นที่สองถูกส่งมอบเสร็จสิ้นลง เวลาบนหน้าปัดนาฬิกาก็ล่วงเลยลงมาจนถึงช่วงค่ำ แสงสีทองของอาทิตย์อัสดงถูกแทนที่ด้วยสีน้ำเงินเข้มของท้องฟ้า วันเริ่มต้นปีใหม่ เสิ่นเหวินหลางยอมทำตามสัญญา เขาประคองเกาถูที่ตอนนี้ขาอ่อนยิ่งกว่าเดิมเข้าไปอาบน้ำ แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าหนานุ่ม และพันผ้าพันคอสีเข้าชุดกัน ให้จนมิดชิด แทบเห็นแค่ลูกตา ผมเดินเองได้ครับ ไม่ได้พิการสักหน่อย เกาถูบ่นอุบอิบ ขณะที่แขนแข็งแรงของสามียังโอบประคองที่เอวไม่ยอมปล่อย ตลอดทางที่เดินมายังจุดชมวิว ส่วนตัวบนดาดฟ้า ฉันไม่ได้บอกว่านายพิการ แต่ฉันแค่บอกว่านายเป็นของล้ำค่า ต้องประคองดีๆ เสิ่นหลังตอบหน้าตาย แต่แววตาดูภูมิใจในผลงานของตัวเองที่ทำให้คนข้างๆ ต้องเดินช้าลงแบบนี้ ลมหนาวยามดึกปะทะใบหน้าของเกาโถ แต่เกาโถไม่รู้สึกหนาวเลยสักนิด เพราะแผ่นหลังของเขาถูกแนบสนิทอยู่กับอกอุ่นๆของเซินหลางที่สวมกอดเขาจากด้านหลัง ทั้งคู่ยืนมองทัศนียภาพของเมืองที่สว่างไสวไปด้วยแสงไฟ ดูนั่นสิครับสวยจัง เก้าถูชี้ไปที่พลุลูกใหญ่ที่เริ่มถูกจุดขึ้นอีกครั้งเพื่อฉลองคืนวันปีใหม่ เซินหลางไม่ได้มองพลุบนฟ้า สายตาของเขาจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าด้านข้างของเกาถู ที่ถูกแสงสีจากพลุสะท้อนจนดูงดงามยิ่งกว่าภาพวาด ใช่สวยมาก เสียงทุ้มตอบรับ เก้าถูหันมาสบตาแล้วพบว่าสามีไม่ได้มองท้องฟ้าเลย ผมให้คุณดูพลุนะ ไม่ใช่ดูผม พลุจุดแล้วก็หายไป แต่นายอยู่ตรงนี้ตลอด เซินเหวินหลางกระชับอ้อมกอดแน่นขึ้น พางซุกหน้าลงบนไหล่ที่เขาประทับตาไว้เมื่อเช้า ขอบคุณนะเกาถูที่เริ่มต้นปีใหม่กับฉัน เกาถูอมยิ้ม มือเรียวเอื้อมไปกุมมือหนาที่ประสานกันอยู่บนหน้าท้องของเขา ขอบคุณคุณเหมือนกันครับเหวินหลางที่รักและหวงผมขนาดนี้ เซินเหวินหลางหัวเราะเบาๆในลำคอก่อนจะก้มลงจูบที่ขมับของเกาโถท่ามกลางเสียงระเบิดของพลุรอบทิศทาง ปีนี้ฉันจะหวงนายให้มากกว่าปีที่แล้วอีก เตรียมใจไว้เลย เก้าถูส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความสุข ครับครับผมทราบแล้วครับ คุณประธานจอมหึง ท่ามกลางแสงพลุที่สว่างไสวไปทั่วท้องฟ้า ทั้งคู่ยืนกอดกันนิ่ง ปล่อยให้เวลาเดินผ่านไปช้าๆ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมายว่าไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหน ในอ้อมกอดของกันและกัน คือที่ปลอดภัยที่สุดเสมอ